ความนุ่มของรถที่เราจะได้เนี่ยค่ะ 1ได้จากยาง 2ได้จากโช้ค 3จากแหนบ 4สปริงนะคะ เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะคะกับ Revo นะคะ3สหายค่ะนะคะ3สหาย 9,900 แต่ว่าฤทธิ์เดชเยอะแยะมากมายนะคะ
ก็ไม่มีอาการแล้วเวลาเก็บรอยต่อถนน
คืออันเนี้ยถามว่าอย่างที่เราไปลองมาเมื่อกี้เนี่ยต่างจากเดิมเยอะไหม
เยอะ
เดี๋ยวเป็นไงเมื่อกี้ชอเจอถนนรอยต่อเป็นไงรู้สึกว่า เหมือนไม่มีอ่ะ
ครับ
เหมือนไม่มีแล้วแล้วก็เวลาเข้าโค้งเมื่อกี้รู้สึกต่างไหม
ต่าง
ต่างเลยนะ
เพราะเมื่อก่อ
มันไม่ต้องตัดเลนละ
นเวลาถนนคอนกรีตเนี้ยมันจะตึ๊กตึ๊กตึ๊กตลอด
ตึกๆแค่ตัวนี้ 9,900 นะแต่มันทำให้แบบการขับขี่ของเราเปลี่ยนจากเดิมไปแบบบางคนเปลี่ยนโช้คมา 3-4 หมื่นยังไม่ได้เท่านี้เลย อาการร่อนหายไหม หายไปเลยอะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราใส่ล้ออย่างนี้นะ110ก็รู้เรื่องแล้วนะ
ครับ
อันนี้โครงร่อนก็ว่ามาอยู่ที่คู่หลังทำคู่หลังก่อน แค่เติมคู่หลังจะเปลี่ยนคนละคันละ